สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ เราจะมาแชร์ประสบการณ์ว่า ทำไมเราถึงมาโปแลนด์นะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าว่า มาโปแลนด์แล้วก็ออกไปทำงานนะคะแล้วก็ ว่าทำไมถึงตัดสินใจกลับมาเรียน อะไรอย่างนี้นะคะถ้าคลิปไม่ยาวเกินไปนะคะ โอเคก็จะเมาส์กันเลยเนาะ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าหนูว่ามาโปแลนด์ตั้งแต่อายุ18ปี เพราะว่าเราสอบเข้า TCAS มหาลัยที่ไทยอะไรเงี้ยเราไม่ได้มหาลัยอย่างที่เราตั้งใจ แล้วนี่ประจวบเจาะกับแบบว่า เราไม่ enjoy กับการที่เราจะเรียนมหาลัยนั้นที่เราสอบติดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าไปหาข้อมูลการเรียนต่อต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะก็หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เจออยู่เพจนึงเขาแบบว่าบอกว่า ทุนเรียนต่อโปแลนด์ 50% ก็คือเราจ่าย50มหาลัยจ่ายให้50แต่เชื่อไหมคะ ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่หล่อน เอเจนซี่เขาหลอกเราเพราะว่าค่าเทอมที่โปแลนด์อ่ะปีหนึ่งอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ ถ้ามหาลัยต่างจังหวัดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 50,000 ถึง 70,000 มหาลัยในเมืองหลวงจะอยู่ตั้งแต่ 80,000 ถึง 200,000 นะคะ อันนี้ก็คือไม่รวมพวกแพทย์พวกพยาบาลนะหล่อนถ้าแพทย์พยาบาลมันก็จะต่างกันไปอีกนะอันนี้ก็คือสายบริหารสายอะไรทั่วไป ฉันก็เลยต้องแบบว่าบอกแม่ว่าฮัลโหลแม่เนี่ยมหาลัยเขาให้ทุนเรา 50% นะคือตอนนั้นเราไม่รู้ไงเราก็บอกแม่ตามที่แบบว่าเราไปอ่านในเพจหนึ่งมาเนาะ แม่ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมอยากไปเหรอเราก็เลยบอกว่าใช่เพราะว่าเรา unhappy มากกับที่เราเรียนอยู่ที่เนี่ย เราอยากไปอย่าแม่ช่วยได้ไหมเราก็สัญญากับแม่ไว้ว่า เราจะอยู่เรามา 3-4 เดือนแรกอ่ะขอให้แม่ support เราก่อนแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราจะหางานเราจะแม่เลิกส่งหนูเรียนเลยหนูจะหางานหาเงินหนูจะช่วยตัวเองแล้วหนูสัญญาแล้วก็บอกกับแม่ไปตรงๆแบบนี้เลยนะคะ แม่ก็แบบว่าก็ตัดสินใจซื้อนั้นไปซื้อใจเราไปเลยนะเพราะว่าตอนเราอยู่ไทยเราใช้เงินเก่งมากหล่อนแม่ส่งให้เดือนละ10,000 20,000 30,000อะไรเงี้ยไม่พอเพราะว่า เราใช้เก่งมาก แม่ก็เลยตัดสินใจแบบว่า ซื้อใจเราเลยการไปอยู่ต่างประเทศเราก็ตัดสินใจมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็บินมา เมืองแรกที่ไปก็คือเมืองลุบลินที่เราไปรีวิวแล้วเนาะก็กลับไปดูนะคะว่าเมืองเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย เราก็มาเรียนมหาลัยนี้เนาะพอเรามาหล่อนเชื่อปะ ฉันว่ามหาลัยที่ฉันมาครั้งแรกอะเหมาะกับใครรู้ไหมเหมาะกับนักเรียนที่แบบว่า เรียน เหมาะสำหรับเรียนปริญญาตรีนะคะแต่ไม่เหมาะสำหรับคอร์สภาษาหล่อนเข้าใจ feel ไหมการเรียนคอร์สภาษามันต้องเรียนวันละ 4-5 ชั่วโมงทุกวันมันต้องเรียนทั้ง4ทักษะมันต้องสอบแยกระดับอะไรเงี้ยนี่คือการเรียนภาษา แต่ที่นี่มหาลัยนี้มันไม่ใช่ไงหล่อน ต่อให้ คุณจะอยู่ระดับภาษาไหนเรียนคลาสเดียวกันหมดเลยคลาสเดียวกันหมดเลยแล้วก็ เราอะไม่ทันหรอกเข้าใจไหมว่า I cannot เลยนะฉัน I cannot เลยนะฉันไม่พูดอังกฤษแม้แต่คำเดียวเลยนะ แล้วที่ฉันก็อ่านอังกฤษไม่ออกด้วย ที่ฉันก็ไม่ไหวแล้วเรียน 2-3 เดือนแรกทรมานมากเรียนไม่ทันเพื่อนแล้วก็จะถึงเส้นตายที่เราสัญญากับแม่ไว้แล้วไงเราบอกว่าเราจะหางานทำเลี้ยงตัวเองเลยอะ เพราะเราตั้งเป้าไว้4 เดือนถูกปะ ก็เลยตัดสินใจบอกแม่ว่าฮัลโหลแม่มหาลัยเนี้ยสอนอังกฤษไม่ดีเลยอะแล้วหนูก็ขึ้นไปเที่ยววอร์ซอแล้วนี่หนูไปเจอร้านนึงเขาเห็นเขาบอกว่าเขารับสมัครพนักงานแต่เดี๋ยวเขาจะเรียกหนูไปสัมภาษณ์งานนะให้หนูไปทดลองงาน2 วันถ้าเขาโอเคถ้าอะไรเงี้ยหนูขอย้ายไปวอร์ซอได้ไหมแต่ให้แม่จ่ายค่าเทอมให้หนูอีกครั้งหนึ่งก็คือ 80,000 บาท แม่ฉันก็เลยบอกว่าโอเค ถ้ารูปแบบนั้นก็โอเคฉันก็ตัดสินใจนี่ฉันก็ไปสัมภาษณ์งานนะหล่อนเชื่อไหมฉันได้งานร้านแรกก็คืองานร้านนวดไทยนะคะต้องขอบคุณเจ้าของร้านนะคะที่ให้โอกาสฉันเพราะว่าฉันนวดไม่เป็นนะหล่อนเข้าใจ feel ไหม นวดไม่เป็นเลยก็ไปจำท่าจำทางเอานะคะว่าเขานวดยังไงก็ทำงานเดือน2 เดือนแรกไม่เคยได้ทิปจากลูกค้าเลยเพราะว่านวดไม่เป็นนะคะแล้วก็โดนลูกค้า complain แบบสนั่นหวั่นไหวมากกระทบจิตใจกระเทยตัวน้อยๆแบบฉันมากนะคะ ก็โอเคก็ผ่านนี่ฉันก็ย้ายเข้ามาวอร์ซอเนาะ ก็ทำงานร้านนวดเนี้ยประมาณ 2-3 เดือนแล้วมันก็เรียนหนัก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 มาก เพราะว่าเรียนภาษาที่มหาลัยที่เมืองหลวงเนี่ยวิทูล่าเนี่ยฉันโปรโมทเลยวิทูล่า University เป็นมหาลัยที่สอนภาษาดีที่สุดของโปแลนด์ฉันการันตีเลย สอนดีสอนเป๊ะสอนปังฉันพูดอังกฤษได้เพราะว่าวิทูล่า University เลยนะ จริงๆแล้วก็พอก็ไปกัน นี่ฉันก็เข้าไปทำงานแล้วเนาะพอเข้ามาทำงานก็ทำ 2-3 เดือนเนี้ยก็ลาออกมาเพราะว่าไม่ไหวไงหนักเกินแล้วเราก็นวดไม่เป็นด้วยฉันก็เลยออกไปทำงานร้านอาหารเป็นร้านคนโปแลนด์นะคะก็ทำการก็ทำไปหล่อนใช่ไหมคนโปแลนด์พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำให้ฉันเรียนรู้แบบว่า ร้านเนี้ยฉันได้อะไรหลายๆอย่างจากเจ้าของร้านมากเพราะว่าเจ้าของร้านไม่พูดอังกฤษพนักงานไม่พูดอังกฤษลูกเจ้าของร้านไม่พูดอังกฤษก็เลยได้ประสบการณ์จากร้านอาหารร้านเนี้ยเยอะมาก นี่ก็ทำอีก 2-3 เดือนก็ออกมาอีกนะคะ ก็ไปเจอพี่คนไทยคนหนึ่งฉันเรียกนางว่าคุณแม่เนาะคุณแม่คนนี้ ดีมาก เป็นคนที่สอนฉันนวด สอนฉันนวดแบบว่า นวดองค์นวด oil นวดอะไรเงี้ย ฉันนวดเป็นเพราะแกเลยนะ แกก็สอนฉันให้โอกาสฉัน แล้วร้านแกลูกค้าเยอะเข้าใจไหมหล่อน ฉันน่ะนวดเก่งนวดดีอะเพราะว่าแกให้โอกาสฉันนะร้านเนี้ย นวดเป็นมีวิชาหาเลี้ยงชีพไม่อดตายทุกวันเนี้ย เพราะว่าแกให้โอกาสฉัน หล่อนเชื่อไหม ฉันนวดรู้จักทรงรู้จักเส้นอะเพราะแกเลยนะ จริง ๆ ร้านที่คุณแม่คนนี้ให้โอกาสฉัน ฉันก็ทำอยู่กับแกประมาณ 3-4 เดือนเนาะ ฉันก็ออกมา แล้วฉันก็ ตอนนั้นมีเงินแล้วไงก็เลยออกไปเที่ยวก่อนเดือนปิดเทอมพอดี summer ที่โปแลนด์ก็ออกไปเที่ยว ก็เลยเราก็ออกไปเที่ยว พอเราออกไปเที่ยวใช่ไหม เราก็กลับมาคิดเราบอกว่า เราจะเรียนต่อหรือว่าเราจะออกไปทำงาน ฉันก็คิดเราก็เครียดมาก เพราะว่า เราไม่รู้อนาคตตัวเองยังไง แล้วนี่ พ่อของแม่ฉันนะเขาเสียชีวิต แล้วแม่ฉันก็บอกว่าตัดสินใจว่าจะกลับไปอยู่ไทยแล้ว ไม่อยู่ต่างประเทศแล้ว หล่อนเข้าใจ feel ไหมแบบว่าอยู่ไทยก็จะไม่ค่อยรายได้ ทุกคนก็รู้ว่าถ้าแม่เราทำงานอยู่ต่างประเทศกับกลับไปอยู่ไทยอะ รายได้มันต่างกันมากเลยนะหล่อน ฉันก็ตัดสินใจบอกแม่ว่าโอเคแม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูจะออกไปทำงานก่อนปีหนึ่ง หนูจะออกไปค้นหาชีวิตของหนูก่อนว่าหนูต้องการอะไรในชีวิตของหนู แล้วหนูจะกลับมาคิดอีกทีว่า หนูจะเอาไงกับชีวิต ฉันก็ กลับมาทำร้านนวดร้านแรกที่ฉันทำนะคะ ฉันบอกเขาว่า เธอ support can you support the resident card for me ก็คือวีซ่านะคะ แกก็เลยบอกว่า โอเค ฉันจะทำวีซ่าให้เธอ สัญญาปีหนึ่ง ก็สัญญาปีหนึ่งนะคะ ฉันก็ไปทำฉันก็ลงไปทำที่คราคูฟเนาะ หล่อนเชื่อไหมตอนทำงานฉันไม่ happy เลยนะ <laughs> ตลอดเวลาปีหนึ่งอะ ฉัน happy แค่ไม่ถึง 60%นะ ไม่ happy เลย ฉันก็เลยรู้แล้วว่า what I want อะไรเงี้ย ฉันรู้แล้วว่า future ฉันต้องการอะไรในอนาคตฉัน ฉันก็เลยแบบว่าทนทำปีหนึ่งให้มันครบสัญญาให้มันครบอะไรวะ ให้มันครบ contract เราก็ได้กงได้บัตรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็เข้ามาช่วงโควิดพอดี ฉันก็หยุดงาน3 เดือน ช่วงนั้นฉันก็มีแฟนนะคะ แฟนฉันเป็นคนนอร์เวย์เนาะช่วงนั้นนะแฟนเก่าฉันนะคะ ex นะคะ ex boyfriend นะคะ ก็เป็นคนนอร์เวย์เนาะ ผู้ชายคนนี้แหละเปลี่ยนโลกฉัน เปลี่ยนฉันทุกอย่างเลย เปลี่ยนจริงๆ ให้ฉันก็เขาก็ support ฉันแบบว่า มากนะคะผู้ชายนอร์เวย์คนนี้ ให้เขาก็เลยพูดมาบอกว่าเธออายุยังน้อยนะ เธอกลับไปเรียนไหม นี่ฉันก็เลยแบบว่าอุ๊ยเออว่ะมันก็ใช่ว่ะอนาคตเรายังแบบว่ายังสดใสนะก็เลยตัดสินใจกลับมาเรียนแต่พอกลับมาเรียนครั้งนี้ไม่มีแม่ support แล้วนะ ไม่มีใครจ่ายค่าเทอมให้แล้วนะฉันต้องจ่ายค่าเทอมเองนะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณปีละแสน ฉันก็เลยต้องวางแผนชีวิตอ่ะหล่อนเชื่อไหมแผนชีวิตของแผนของฉันน่ะ ไม่ใช่แค่เดือน2เดือนนะแผนของฉันน่ะคือแผนระยะยาวนะหล่อน1 ถึง 5 1 ถึง 3 ปีเลยนะฉันวางแผนของฉันไว้แบบนี้ก็ออกมาก็ตัดสินใจแบบว่าเราก็เริ่มรู้ภาษาโปแลนด์นิดๆหน่อยๆเราก็เริ่มรู้ทางทำมาหากินแล้วนะเราจะทำอะไรดีเรา ก็เลยตัดสินใจเป็นฟรีแลนซ์อย่างที่เคยเล่าไปว่าเป็นฟรีแลนซ์ว่าทำงานฟรีแลนซ์พอทำงานฟรีแลนซ์อะไรเงี้ย แล้วนี่ฉันก็ออกมาทำงานฟรีแลนซ์ด้วยจ่ายค่าเทอมเองด้วยมันก็เหนื่อยมากหรอนี่ฉันก็มาเจอ sugar daddy นะคะตอนนี้ก็มี sugar daddy เลี้ยงนะพูดแบบไม่ตอแหลเลยก็คือแบบว่า มีผู้ชายเลี้ยงนะคะตอนนี้ก็ support ฉันดีมาก ก็เรียนด้วยทำงานด้วยแล้วนี่แบบว่า หล่อนเชื่อไหมฉันก็เลยคิดว่า หรือว่าการเรียนมันจะตอบโจทย์เรา ความฝันของเราคือการได้ใบปริญญาหรอ ตอนนี้ค้นพบตัวเองจริงๆแล้วว่า ใบปริญญาน่ะฉันไม่ได้อยากได้ฉันไม่ได้อยากเรียน ฉันแค่ไม่อยากเป็นลูกน้องใคร นี่คือความฝันของฉัน ฉันไม่อยากกลับไปเป็นลูกน้องใครแล้ว ฉันไม่มีความสุขกับการเป็นลูกน้องฉันอยากเป็นนายตัวเองก็เลยตัดสินใจว่าฉันจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็คงจะตอนนี้ได้การ์ดได้ Resident Card ใบที่2มาแล้วนะคะก็คงจะแบบว่าก็คงจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองช่วงกรกฎาสิงหากันยาอะไรช่วงนี้หลังจากที่ฉันกลับไปพักร้อนที่ไทยแล้วนะคะเพื่อที่จะแบบว่า ก็คือวางแผนระยะยาวไว้แล้วว่าถ้าเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยอีก 3-5 ปีข้างหน้าฉันจะสอบเอา PR แล้วก็อีก3ปี หลังจาก5ปีอ่ะฉันจะสอบเอาพาสปอร์ตเงี้ยเพราะว่าฉันก็คงจะเตรียมสละสัญชาติไทยอะไรเงี้ยเพราะว่าฉันก็อยากได้สัญชาติยุโรปเนาะเพราะว่าถ้าฉันถือพาสปอร์ตของยุโรปประเทศใดประเทศหนึ่งอะไรเงี้ยฉันก็ ไปได้ทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าไงหล่อนเข้าใจ feel ไหมเพราะว่า ฉันรู้สึกเครียดทุกครั้งที่เวลาต้องขอวีซ่าไปที่ไหนเงี้ยมันปวดหัวเอกสารมันเยอะ นี่ฉันก็เลยตั้งเป้าว่าก่อนอายุ30อ่ะ ฉันจะต้องได้มาอีกหนึ่งสัญชาติต่อให้ต้องสละสัญชาติไทยฉันก็ยอมเพราะว่า หลังจากอายุ 30 ปีฉันก็ต้องหาที่หลักปักฐานแล้วใช่ไหมหล่อน ฉันก็ขอปักหลักปักฐานที่ยุโรปแล้วกัน เพราะว่าพูดตามตรงฉันเป็นกระเทยแบบนี้เนาะ อีดอกลูกก็คงจะไม่มีหรอก ผัวก็อาจจะมีแต่แบบว่า ยังไงอะฉันเจอคุณแม่หลายๆคนนะก็มีบางคนก็มีพงมีผัวพอเริ่มแก่ตัวไปก็บอกเลิกผัวออกมาอยู่คนเดียว แล้วชีวิตนางก็อยู่ที่ยุโรปอะไรเงี้ยฉันก็คอยบอกว่าฉันขอเป็นกระเทยที่เตรียมตัวเกษียณนะในยุโรปดีกว่า เพราะว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างสำหรับที่ฉันชอบนะคะ ไม่ต้องมาดราม่านะคะ บอกไว้ก่อนอย่าดราม่า ถ้าใครพอใจอยู่ประเทศไทยก็อยู่ไทย ใครพอใจอยู่ประเทศไหนก็อยู่ประเทศนั้น ชื่อฉันพอใจกับการอยู่ที่ยุโรป ฉันก็จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้สิ่งที่ฉันต้องการ นะคะ แล้วนี่ก็จะมาแบบว่า นี่ก็จะมาแบบประวัติก็คงจะเล่าไม่ละเอียดมากนะหล่อนก็อันนี้ก็จะมาเล่าคร่าวๆก่อนว่าการเป็นมามันเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะมาเจาะลึกรายละเอียดว่า ระหว่างเรียนเจออะไรบ้าง ระหว่างทำงานเจออะไรบ้าง แล้วก็ การเหยียดเพศ การเหยียดอะไรที่โปแลนด์นะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็รอดูติดตามคลิปต่อไปนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เพราะ วันนี้ก็อากาศดีก็มีแผนว่าจะไปปั่นจักรยานเล่นข้างนอกไปดูชมเมืองนะคะ แล้วก็เราติดตามด้วยนะ อันเนี้ยมาเมืองหนึ่งก็คือเคียวเซนะคะ เป็นเมืองเล็กๆของโปแลนด์นะคะ ก็สวยมาก เดี๋ยวก็รอติดตามคลิปนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ